สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube เชฟทิปคนเดิม สำหรับ อี พี นี้มาแล้วนะครับ เริงสาร แล้วก็แม่ตะเคียนทองให้โชคนะครับ ที่งวดที่ผ่านมาเข้าตรงในชุด ห้าสิบ ในชุด ห้าสิบสอง นะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมวิดีโอก็ขอเรียนว่าเนื้อหาวิดีโอเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟัง แนวทางข้อมูลตัวเลขก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เอาละครับ มาเริ่มกันที่เริงสารนะครับ เริงสารในหลายๆงวดนี้ก็ถือว่า เข้าดีอยู่นะครับในปี หกแปด นะครับ โดยเฉพาะในช่วงกลางๆปีนี้ก็ มีแตกสามตัวมีแตกสองตัวนะครับ งวด สามสี่สอง นี่ก็เพิ่งจะแตกสามตัวนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันที่ตัวภาพปริศนากับคำใบ้ปริศนานะครับ งวดนี้ปังปังโดนเข้าแล้วเจ้าจิ้งจกนะครับ ปังปังโดนเข้าแล้วเจ้าจิ้งจกนะครับ ถ้าดูจากภาพนี่ก็ เป็นภาพของโกะนะครับกำลังยิงจิ้งจก นะครับ แล้วก็มีคำว่าสามนัดนะครับ นะตามภาพนี้ก็จะเป็นลูกกระสุนสามลูกนะครับ กำลังเจาะไปที่ตัวจิ้งจกนะครับ ลักษณะของตัวจิ้งจกเนี่ยที่เกาะอยู่บนเสาไฟนะ นะครับแล้วก็ถ้ามองจากตรงนี้เหมือนตัวจิ้งจกเนี่ยก็จะมี เอ่อเนี่ยนะครับคือถ้ามองจากตรงนี้ตัวจิ้งจกเหมือนจะมีลายลายเป็นเลขแปดนะครับ นะแต่ถ้าดูหางของจิ้งจกก็กลมๆเหมือนกันนะครับอาจจะสื่อว่าเป็น ทำให้เลขเก้าก็เลขศูนย์หรือเปล่านะครับ นะก็ นะครับอันนี้คือภาพปริศนานะครับ ก็ กำลังยิง จิ้งจกนะครับด้วยปืน ก็กระสุนสามนัดนะครับ แล้วก็ตามภาพเลยเขาก็จะบอกว่าสามนัดนะครับ ในคำว่าสามนัดนี่ก็เหมือนจะเป็นสามเก้าหรือเปล่า สามเก้าหก สามเก้าหนึ่งอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะครับ เอาละครับก็ไปดูตัวเลขที่ทางเริงสารให้มานะครับ ด้านบนเป็นสองหนึ่งนะครับด้านบนเป็นสองหนึ่ง ด้านล่าง นะครับ เจ็ดแปดสาม สามแปดเจ็ดนะครับด้านล่างนะเจ็ดแปดสาม สามแปดเจ็ดนะครับหรือถ้ารวมตัวเลขนะครับเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดหนึ่ง แปดหนึ่งสองอันนี้ก็คือรวมตัวเลขด้านบนด้านล่างนะครับ ส่วนชุดตัวเลขที่อยู่ในตารางวงกลมนะครับ ก็เป็นอีก หนึ่งชุดนะครับที่เข้าบ่อยอยู่นะครับ งวดนี้ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดแปดสอง คือตัวเลขที่จับคู่ให้ แล้วก็มีเลขในตารางเป็น หกเจ็ดแปด แปดหนึ่งเจ็ด หกเจ็ดเจ็ด แปดเจ็ดแปด เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ส่วนชุดสองตัวซึ่งเน้นเป็นสองตัวล่างนะครับ ก็จะมี สองสาม สองหก สองสี่ สองห้า นะครับ สองสาม สองสี่ สองหก สองห้า นะครับ อันนี้ก็คือชุดเน้นสองตัวล่าง สำหรับ เริงสารงวดนี้นะครับ ลอง พิจารณาดูนะครับว่าชอบชุดไหน นะเลขก็สวยอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็น เจ็ดแปดสอง นี่ก็น่าสนใจนะครับ หกเจ็ดแปด แปดหนึ่งเจ็ด นะครับ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดเจ็ดหนึ่ง ถ้าใครชอบเบิ้ลนะครับ ในช่วงท้ายมาดูปริศนาแม่ตะเคียนให้โชคนะครับ หลังจากงวดล่าสุดใบปริศนาของแม่ตะเคียนให้โชคนี้ก็ เข้าทั้ง ห้าศูนย์ เข้าทั้ง ห้าสอง นะครับ เข้าชุดตรงๆบนล่างนะครับ มาตามกันสำหรับวันนี้เริ่มที่ตัว คำใบ้ปริศนานะครับ หงส์กับเสือเจ็ดตัวตายขึ้นสูง นะครับ หงส์กับเสือในมุมส่วนตัวเชฟมองว่าอาจจะมี ห้าสองเจ็ด ห้าสามเจ็ด ห้าสี่เจ็ด หกสองเจ็ด หกสามเจ็ด หกสี่เจ็ด นะครับ เพราะว่า หงส์ก็อาจจะตีได้ทั้งเลขห้าเลขหกนะครับ เสือก็อาจจะตีได้ทั้งสองเลขสามหรือเลขสี่ นะครับ เลขเจ็ดก็น่าจะตรงตัวนะครับ ส่วนด้านล่างนกเก้าตัวตายลงต่ำนกนี่บางสำนักตีหนึ่งบางสำนักตีเก้านะครับ ฉะนั้นแล้วก็เลยได้หนึ่งเก้าหกเก้านะครับ ส่วนใน ชุดตัวเลขที่ ให้มานะครับงวดนี้ ในจุดนี้งวดที่แล้วเข้าทั้งบนเข้าทั้งล่างนะครับ ในจุดแรกที่มองก็อาจจะมองได้ว่าเป็นเลขเก้านะครับอยู่ด้านบน แต่ถ้าไม่ใช่เลขเก้าก็อาจจะมองว่าเป็นเลขสองนะครับ อลองดูนะครับ แล้วก็เจ็ดกับศูนย์นี่น่าจะชัดเจนอยู่นะครับเจ็ดกับศูนย์น่าจะชัดเจนอยู่ นะครับแล้วก็ ถ้าไม่ ถ้าจะมีอีกชุดหนึ่งเนี่ยก็น่าจะมีสี่กับศูนย์นะครับ น่าจะมีสี่กับศูนย์อีกชุดหนึ่งถ้าจะมีนะครับ หรือว่าจะไม่จับสี่ นะครับส่วนอีกมุมด้านขวานะครับ ถ้าจับสังเกตดูด้านบนเนี่ยก็เขาเหมือนจะทำหาง ให้เป็นหางของเลขหก แต่ถ้า หันมาด้านซ้ายอาจจะเป็นเลขหนึ่งนะครับหนึ่งเก้าเนี่ยมองได้หรือว่าจะเป็นหกเก้านะครับตาม ไปตรงกับคำใบ้ปริศนานะครับ เอาละครับ ถ้าดูจากตัวเลขแล้วทางเชฟเองก็จะจับ เก้าเจ็ดศูนย์ เก้าศูนย์สี่ เก้าเจ็ดสี่ สองเจ็ดศูนย์ สองเจ็ดสี่ สองศูนย์สี่ เจ็ดศูนย์สี่ เก้าเจ็ดสอง นะครับ ส่วนชุดสองตัวมี หนึ่งเก้าหก เก้าศูนย์เก้า ศูนย์หกหนึ่งศูนย์ นะครับ ก็คือเอ่อดูจาก เลขศูนย์ที่อยู่มุมด้านซ้าย แล้วมีลูกศรชี้มาด้านขวานะครับ ก็จะจับเป็นชุดสองตัว ในช่วงท้ายไปดูแนวทางที่น่าสนใจ เลขชุดนี้เป็น ของแม่ตุ๊กตาพารวยนะครับ เลขในตาราง นะครับ เด่นสี่ เด่นสี่นะครับ มีถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเป็น ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ แปด นะครับ แต่ว่าทางแม่ตุ๊กตาพารวยได้เน้นเอาไว้ให้ที่ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แล้วก็เม็ดเดียว แปด สอง หนึ่ง นะครับ ก็เป็นเลขในตารางนะครับ เป็นเลขกำลังวัน สูตรแม่ตุ๊กตาพารวยนะครับ ใครที่เคยติดตามแนวทางก็ลองพิจารณาดูนะครับ ในช่วงท้ายนะครับ มีแนวทางจากคนคอหวยมาฝากนะครับ งวดที่แล้วให้บนลงล่างนะครับ ห้าศูนย์ ตรงๆเลย นะครับ เอางวดนี้ให้บนเม็ดเดียวที่ หกเจ็ด นะครับ ตัวเด่นนะ ตัวรอง สี่เก้า นะครับ ตัวกัน หกศูนย์ หกสาม หกเก้า สี่ศูนย์ สี่สาม สี่หก ส่วนชุด สาม ตัว เม็ดเดียวเด่น สี่หกเจ็ด นะครับ ตัวรอง ศูนย์สี่เก้า ตัวกันตัวรองนะครับ สามหกเจ็ด เก้าหกเจ็ด ศูนย์หกเจ็ด สามสี่เก้า หกสี่เก้า เจ็ดสี่เก้า นะครับ ลองพิจารณาดูนะครับ แนวทางจากคนคอหวยบนชุดบนนะครับ สามตัวบน แล้วก็เด่นล่างนะครับ เด่นล่างวันนี้ เน้นๆที่ เจ็ดสอง ตัวรอง เก้าสี่ นะครับ ตัวกัน เจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ด เจ็ดสี่ เก้าศูนย์ เก้าสอง แล้วก็ เก้าเจ็ด นะครับ วิ่ง เจ็ด รอง เก้า สำหรับเด่นล่างคนคอหวยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมจบคลิปวิดีโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแรงใจสุดท้ายนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับตัวเลขวันนี้นะครับ เจอกันใหม่ไลฟ์หน้า อี พี หน้าครับ สำหรับ อี พี นี้สวัสดีทุกๆท่านครับ